ค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะ ช่องสาระจับฉ่ายเด้อจ้ะก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเราเด้อจ้า
ถ้า ฝน ตก
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
หนัก
หุ้นลาวสตาร์วันที่ 29 เราจะให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ 5 กับ 6 นะ ให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างเด้อจ้ะ
ดินบน ภูเขา
ชุดเจาะ 57 58 59 นะคะ
ถล่ม
เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ
ต้นไม้
ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น
ล้ม
5 นะคะ ต่อมาดาวโจนส์
เป็นจำนวน
นะคะ VIP
มาก
วันที่ 30 เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่งและลูด
ทา
9 กับ
ง
7 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ
กะ
จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างเด้อจ้ะ
กัน
ชุดเจาะจะให้เป็น 70 78 71 นะคะ
ดอ
เลข
เป็นว่า
3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ
ฝน
แล้วฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 นะคะ
ถ้าฝนตกหนัก
ต่อมาดาวโจนส์สตาร์วันที่ 30 นะคะ
ซ้ำ
เราจะให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ
ซ้ำ อีก
4 กับ 5 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 4 6 4 7 4 8 เลข
ไหล
3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น
ไหลบ้าง
4 นะคะ
ปะ ดอ
ต่อมาดาวโจนส์ปกตินะคะ
บา กะ
วันที่ 30 นะ
บา
เราจะให้ทุกคนวิ่งลูดนะ
ต้นไม
3 กับ
้
4 จับมัดกันให้หมด จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ แล้วตัวเจาะให้เป็น 53
ไหล น้ำ
56 57 แล้วก็
ลงมา
ให้เป็นเลข
ด้วย
3 ตัวดังนี้เลยเด้อจ้ะ
ทำให้ หมู่บ้าน
นะ
ของ
แล้วต่อมานะคะวิ่งบนลูดล่างฟันตัวเดียวให้เป็น 3 เด้อจ้า
ข้า
ต่อไปรัสเซียนะคะ หุ้นรัสเซียให้วิ่งและลูด 4 กับ 5 ทำการจับมัดให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะ 4 6 4 7 4 8 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 นะ หังนะคะ วันที่ 29 วิ่งลูด 4 0 กับ 4 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ
ต้อง
จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ตัวเจาะ 0
เจ้ ช้างไอ
01 02 03 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลย
คอ กระ รอ
ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0เด้อ
รากต้นไม้
เยอรมันวันที่
ที่
30 วิ่งและลูด 7 9 จับมัดกันให้หมดเลย
เห็น
จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 70 71 แล้วก็
ม มา
72 ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวเป็น
มา รอ วม
7 นะคะ
มา
คลิปนี้นะคะอย่าลืมกด้ไลค์
รวมไว
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
มารวมไว้ใน
ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรา
ที่
เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ
กระ รออค
สวัสดีค่ะ
กอ